สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ริมโขงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ ลมแรงมากค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นริมโขงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้นะคะเราพาลูกมาสอบนะคะ มาสอบที่โรงเรียน ปิยะนะคะ เราก็เลยมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวริมโขงมาชมบรรยากาศริมโขงนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็หนาวๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็9โมงเนาะ9:40 ลมแรงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่าริมฝั่งโขงลมจะแรงขนาดไหนวิวสวยขนาดไหนนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะ ที่เราคอยเห็นภูเขาสวยๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นของประเทศไทยเรานะคะ ริมโขงนะคะก็จะมีสวนผักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีทุกอย่างเลย มีผักหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ถั่วฝักยาว กะหล่ำนะคะ มีเยอะแยะนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ แถวนี้ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ มีคนมาชมริมโขงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันสำคัญด้วยนะคะ เป็นวัน ปิยะ มหาราชนะคะ วันที่ 10 ธันวาคม 2565 นะคะ ตอนนี้แดดก็จ้าหน่อยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะคะ เช้าๆก็อาจจะหนาวหน่อย สายๆมาก็อุ่นๆ ไม่ถึงกับร้อน แต่ถ้าตอนเที่ยงนี่ไม่แน่นะคะ อาจจะร้อน ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะ เห็นภูเขาสวยงามมากเลย น่าไปเที่ยวมากนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็หากำไรให้กับชีวิตบ้างนะคะ กำไรของชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นสิ่งของหรือว่าเงินทองอะไรนะคะ ก็คือการได้เดินทาง การได้ประสบการณ์ และก็ไป เที่ยวในที่ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตที่ คุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ ค่ะเหลียวเห็นริมน้ำโขง ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงแดดจ้าไปนิดนึง แต่อากาศนี่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวจังหวัดนครพนมในช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ ตอนเช้าๆเราก็มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเห็นภูเขาที่ประเทศลาวก็สวยงาม และก็มีพระอาทิตย์ขึ้นบรรยากาศเย็นสบายมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแต่ว่าก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าๆเกือบจะ 10 โมงแล้วนะคะ เห็นว่าแสงแดดแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับของอิ๋วนะคะสำหรับตัวอิ๋วอิ๋วว่าถือว่าบรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนค่ะ หนาวด้วยซ้ำไป <laughs> เพราะว่าเป็นคน ตัวเย็นอยู่แล้วนะคะ มาเดินในแดดจ้านี่ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิของร่างกายก็อุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็พอดีนะคะ ไม่ถึงกับร้อนนะคะ เย็นเย็นเย็นสบายลมแรงๆริมโขงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครมาช่วงนี้ก็อย่าลืม พกแว่นนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดมาด้วย แล้วก็ใครมีร่มก็ถือร่มมาด้วยได้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ มาเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ จะเห็นที่นั่งอยู่นะคะ กินข้าวอยู่ก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้ปกครองที่มารอลูกๆสอบนะคะ สอบก็อยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าสอบมันถึงเที่ยงเนาะเราก็พากันมานั่งรออยู่ริมโขงนะคะ ชมริมฝั่งโขงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสถานที่อื่นด้วยนะคะ ที่เราเหลียวเห็นนั้นนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชมนะคะ ในบริเวณ ข้างในกันนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขับรถริมโขงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ตลาดอินโดจีนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมแลนด์มาร์กนะคะแลนด์มาร์ค ของจังหวัดนครพนมกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ อย่ารอชมตอนนี้อุบไว้ก่อนว่าเราจะพาไปตรงไหน ตอนนี้เราก็ ขับรถเลาะริมโขงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหาที่จอดรถอยู่แล้วเราจะ มา ชมกันมาถ่ายรูปกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพญาศรีสัตนคราชนะคะ แลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้เราดูแค่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้เราหาที่จอดรถให้ได้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีที่ว่างเลยคนเยอะนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันนี้เป็นวันสอบของ เด็กๆม.6 นะคะก็จะมี ต่างอำเภอแล้วก็ต่างจังหวัดเข้ามาด้วยนะคะเข้ามาสอบ คนก็เลยเยอะนะคะเสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะวันหยุดยาว3 วันก็เลยเยอะ มีที่จอดนะคะ แต่เราต้องเดินไกล เราก็จะมาที่จอดในวัดกันนะคะวัดโพธิ์ศรี สวยงามมากๆเลยนะคะ พอดีเรามาบังเอิญเห็นนะคะ พากันเต้น บาสลูปนะคะ กำลังซ้อมเต้นอยู่นะ วัดก็สวยงามมากๆเลยนะคะ พระอุโบสถ ลวดลายของไทยเราสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปริมโขงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูชั้นล่างกันนะคะ จะมีชั้นล่างนะคะ ที่เขาทำขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะคะ มาข้างล่างก็จะมี ร้านขายของนะคะ ร้านอาหารมีคาเฟ่นะคะ